สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็จะขอนำเสนอเรื่องราวของคนที่มีบุญเก่าที่สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วย โบราณได้ว่าเอาไว้ แข่งเรือแข่งแพนั้นแข่งกันได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนา แข่งกันไม่ได้จริงๆ เพราะบางคนสู้ชีวิตแทบตาย แต่ก็หนีไม่พ้นความยากลำบาก แต่กับบางคนไม่ต้องทำอะไรมากมาย ชีวิตก็สุขสบาย ชีวิตก็ร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ก่อนที่จะพูดถึงวิธีสังเกตคนที่มีบุญเก่า เราควรทำความเข้าใจก่อนว่า บุญเก่า ในพระพุทธศาสนา บุญหมายถึงการกระทำที่นำมาซึ่งความสุข และผลดีต่อชีวิต ทั้งในปัจจุบันและอนาคต บุญที่เราทำในชีวิตนี้ หรือในอดีตที่ผ่านมา เรียกว่าบุญเก่า ซึ่งจะส่งผลต่อชีวิตของเราในภายภาคหน้า หรือในชาตินี้ และสามารถส่งผลให้คนที่มีบุญเก่า มีโชคลาภ สุขภาพที่ดี หรือความเจริญในด้านต่างๆ การสังเกตคนที่มีบุญเก่า หรือการสังเกตคุณลักษณะของบุคคล ที่ได้รับผลจากบุญเก่าในทางพระพุทธศาสนา เป็นเรื่องที่ไม่สามารถวัด หรือประเมินได้อย่างตรงไปตรงมา เหมือนการวัดผลทางกายภาพหรือทางสังคม แต่อย่างไรก็ตาม พุทธศาสนาได้สอนว่า ผลบุญหรือผลกรรมจากการกระทำในอดีต จะมีอิทธิพลต่อชีวิตในปัจจุบัน โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภ สุขภาพ สุขภาพจิต และความสัมพันธ์ของบุคคลกับคนที่อยู่รอบข้าง ในพระพุทธศาสนา เชื่อว่าผลบุญจากการทำความดีในอดีต จะส่งผลให้บุคคลมีความสุข และพบเจอกับสิ่งดีๆในชีวิตอย่างเช่น ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความรักจากคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งโชคลาภที่ดูเหมือนจะมาถึงอย่างไม่คาดคิด นอกจากนี้ยังมีแนวคิดว่าการที่บุคคลสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาในชีวิต ได้อย่างมีสติและไม่ทุกข์ทรมาน ก็เป็นผลจากบุญเก่าที่ช่วยส่งเสริมให้พวกเขามีความอดทน และความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้ การสังเกตคนที่มีบุญเก่าจะเห็นได้จากหลายลักษณะต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีความเมตตากรุณาและจิตใจที่ดี หนึ่งในลักษณะเด่นของคนที่มีบุญเก่า คือการแสดงออกถึงความเมตตาและจิตใจที่ดีงาม พวกเขามักจะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก การแสดงออกทางพฤติกรรม คนที่มีบุญเก่า มักจะเป็นผู้ที่ใจกว้าง มีน้ำใจ และพร้อมแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่ผู้อื่น ผลของกรรมดีในอดีต การมีจิตใจที่อ่อนโยน และพร้อมช่วยเหลือ อาจเป็นผลจากการที่เขาเคยปฏิบัติธรรม สร้างบุญกุศล และแสดงความเมตตาในอดีตชาติ ตัวอย่างเช่น บุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ยังคงช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง หรือผู้ที่มอบเวลาและทรัพยากรเพื่อดูแลผู้อื่น สอง ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองโดยธรรมชาติ คนที่มีบุญเก่า มักมีชีวิตที่ดูเหมือนจะราบรื่น มีโชคดี และโอกาสดีๆเข้ามาหา โดยไม่ต้องพยายามมาก พวกเขาอาจได้รับโอกาสที่ดีในชีวิตมากกว่าคนทั่วไป อย่างเช่น ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เจอทางออกที่ดี เมื่อเวลาประสบปัญหา หรือได้รับความช่วยเหลือในเวลาที่ต้องการ ผลแห่งบุญเก่า ความเจริญเหล่านี้ มักมาจากการที่เขาเคยสะสมบุญกุศล อย่างเช่น การให้ทาน หรือช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนในอดีตชาติ ตัวอย่างเช่น คนที่ได้รับตำแหน่งงานที่ดี มีความมั่นคงในชีวิต หรือมีครอบครัวที่อบอุ่น และสนับสนุนซึ่งกันและกัน สาม มีความสง่างาม และอ่อนโยนในท่าทาง บุคคลที่มีบุญเก่า มักมีลักษณะท่าทางที่สง่างาม มีความอ่อนโยนในการพูดจา และการปฏิบัติตัว ซึ่งสร้างความเคารพ และชื่นชมจากผู้คนรอบข้าง พวกเขามักพูดจาดี มีมารยาท และแสดงออกถึงความมีสติสัมปชัญญะ ผลจากอดีตชาติ ความอ่อนโยนและสง่างามนี้ อาจมาจากการฝึกฝนจิตใจ และปฏิบัติธรรมในอดีต ตัวอย่างเช่น บุคคลที่แม้จะไม่ได้ร่ำรวย แต่มีคนเคารพรัก เพราะมีวาทศิลป์ หรือแสดงความอบอุ่นต่อผู้อื่น สี่ มีปัญญาและความสามารถพิเศษ คนที่มีบุญเก่ามักมีความสามารถหรือปัญญาที่โดดเด่นเหนือคนทั่วไป ซึ่งอาจเป็นผลจากการศึกษาหรือการฝึกฝนในอดีตชาติ พวกเขาอาจเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม หรือมีความสามารถในด้านใดด้านหนึ่งอย่างโดดเด่น ผลแห่งกรรมดี ในอดีต เขาอาจเคยสั่งสมความรู้ หรือบำเพ็ญสมาธิภาวนา ซึ่งส่งผลให้เกิดความฉลาดในชาตินี้ ตัวอย่างเช่น นักจิตวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นสิ่งใหม่ๆ หรือศิลปินที่สร้างผลงานที่มีเอกลักษณ์ ห้า เป็นที่รักและเคารพของผู้อื่น คนที่มีบุญเก่า มักมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจ และเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง พวกเขามักจะได้รับความเคารพ โดยที่ไม่ต้องร้องขอ และผู้คนรอบตัว มักอยากอยู่ใกล้ หรืออยากจะช่วยเหลือ ในอดีตบุคคลเหล่านี้อาจเคยเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน หรือสร้างความสุขให้แก่ผู้อื่น ตัวอย่างเช่น ผู้นำที่มีผู้คนศรัทธาอย่างแท้จริง หรือคนที่เป็นที่รักในครอบครัวและชุมชน หก มีศรัทธาและปฏิบัติธรรม คนที่มีบุญเก่า มักมีความศรัทธาในสิ่งที่ดีงามอย่างเช่น ศาสนา หรือหลักคำสอนที่นำพาชีวิต ไปในทางที่ถูกต้อง พวกเขามักปฏิบัติธรรม มีจิตใจที่สงบ และมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ดี ผลจากอดีตชาติ การที่พวกเขามีความศรัทธา อาจมาจากการฝึกจิต และสั่งสมปัญญาในอดีต ตัวอย่างเช่น คนที่ชอบทำบุญ สวดมนต์ หรือใช้ชีวิตอย่างมีสติ เจ็ด มีสุขภาพดีและแข็งแรง บุคคลที่มีบุญเก่า มักมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หรือหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างรวดเร็ว สุขภาพที่ดีอาจเป็นผลจากการไม่เบียดเบียนผู้อื่นในอดีตชาติ หรือการสร้างบุญโดยการให้ชีวิตอย่างเช่น การปล่อยสัตว์ ตัวอย่างเช่น ผู้สูงอายุที่ยังคงแข็งแรง และมีชีวิตที่ยืนยาว แปด มีความสงบในจิตใจ ความสงบในจิตใจเป็นอีกหนึ่งสัญญาณของคนที่มีบุญเก่า เพราะพวกเขาไม่ถูกครอบงำด้วยความโกรธ ความโลภ หรือความหลง พวกเขามักมีอารมณ์ที่มั่นคง และไม่หวั่นไหวต่อปัญหาที่เข้ามา ความสงบนี้อาจมาจากการฝึกจิตและบำเพ็ญสมาธิในอดีต ตัวอย่างเช่น คนที่สามารถเผชิญความท้าทายได้ โดยไม่ตระหนี่ตระหนก ในทางพระพุทธศาสนา บุญและกรรมมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิด บุญเก่าเป็นผลของการกระทำดีในอดีต ซึ่งมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ขณะเดียวกัน กรรมก็เป็นตัวกำหนดผลของการกระทำในอนาคต ดังนั้น การสังเกตคนที่มีบุญเก่า จึงเป็นการสังเกตจากผลของการกระทำดีในอดีต ที่ส่งผลต่อชีวิตในปัจจุบัน การสร้างบุญเก่าไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดผลในชีวิต ในอนาคตเท่านั้น แต่การทำความดีในปัจจุบัน ก็สามารถเป็นการสะสมบุญได้ โดยการทำบุญหรือการกระทำความดีในชีวิตประจำวันอย่างเช่น การให้ทาน การรักษาศีล การภาวนา และการช่วยเหลือผู้อื่น ก็สามารถสะสมบุญเก่าได้ การสร้างบุญเก่าในชีวิตประจำวัน จึงเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิต ให้มีความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต